เป็นผู้รู้นะครับท่านเป็นศิษย์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสามารถที่จะถ่ายทอดความจริงให้ท่านได้เข้าใจ และไอ้นี่สำคัญมากนะครับความจริงเนี่ยนะครับทำบุญได้ครึ่งหนึ่งแต่ถ้าได้ความจริงไปครึ่งหนึ่งเท่ากับท่านเป็นพุทธมามกะที่สมบูรณ์ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงนี้ให้ฟังท่านอาจจะไม่เข้าใจเรื่องความจริง เดี๋ยวผมร้องให้ฟังแล้วเดี๋ยวจะอ๋อนะครับ
ไปร้องให้ฟังนะ อยู่บนเวทีพี่แอ๊ดคาราบาวครับวันนี้จัดเต็มนะครับ
แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาและจุดหมาย คนเรียนรู้มีอยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน เหมือนชีวิตผ่านคืนวันอันเปลี่ยวเหงา ตัวเป็นของเราใจของใคร มีชีวิตเข้าสู่คืนวันอันโหดร้ายคืนที่ตัวกับใจนั้น